นี่คือโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ฉายครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งมีฉากหลังเป็นพระธาตุตาดทอง หรือพระธาตุก่องข้าวน้อย ตามตำนานนิทานท้องถิ่น พระธาตุตาดทองตั้งอยู่ที่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร เป็นพระธาตุเก่าแก่ กำหนดอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ที่มีการผูกตำนานการสร้างจากนิทานท้องถิ่นสองเรื่อง ได้แก่ เมื่อครั้งบูรณะพระธาตุพนม ชาวบ้านได้นำทรัพย์สมบัติมีค่าใส่ถาดทอง เพื่อนำไปบรรจุในพระธาตุพนม เมื่อเดินทางไปถึงปรากฏว่า พระธาตุพนมได้บูรณะเสร็จสิ้นแล้ว จึงได้นำเอาถาดทองสมบัติต่างๆ มาบรรจุสร้างพระธาตุขึ้นในหมู่บ้าน เป็นพระธาตุถาดทอง หรือพระธาตุตาดทองนั่นเองครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนิทานท้องถิ่น เรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่เด็กหนุ่มได้สร้างทดแทนพระคุณแม่ ที่ตนเองได้กระทำผิดพลาดไป ต่อมาได้มีอีกทัศนะให้ความเห็นว่า ธาตุก่องข้าวน้อย น่าจะอยู่ที่วัดทุ่งสะเดา ห่างจากพระธาตุตาดทองไปราว สาม กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าครับ